สวัสดีครับตอนนี้ วันนี้เราว่างนะฮะเราก็แวะมาดูต้นไม้เพลินเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดก็เลยว่าจะแวะมาดูต้นไม้ให้ลูกค้าหน่อยก็จะเป็นพวก ต้นสนใบพายสนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือเราไม่มีตังค์ซื้อหรอกเราต้องให้ลูกค้าซื้อเท่านั้นแหละก็เลยแวะมาดู เผอิญว่าแวะมาแล้วเรามาเจอโจรปล้นต้นไม้ไม่ใช่ มาเจอนักสวนชื่อดัง นี่คนนู้นนะฮะ
ไม่เคยคิดว่าเสี่ยมาเหมาต้นไม้เขาบ้างเหรอ
<laughs> เฮ้ยเราไม่เจอนักเก็บสวนปกติเราเจอศิลปินด้วยพี่เสกโลโซ
แต่ไม่ไปพันทิป แต่ไม่ไปพันทิปแน่นอน
นะครับเป็นไงพี่ศักดิ์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้เห็นมาด้อมๆมองๆนี่จะมาฉกต้นไม้ขึ้นรถเหรอครับพี่
ไม่ผมมีตังค์อยู่ครับผมมีตังค์ซื้อมีตังค์ซื้ออยู่
อ๋อมีตังค์อยู่ อย่าดูถูกนะ
ใช่ก็พอดีเขาเอาผมกำลังเลต้น มะกอกอยู่ต้นละล้านอ่ะ
อ๋อต้นละล้าน
เออคุณพี่ปุ้ยขายไปยังต้นละล้านอ่ะ
ยังครับรอพี่ศักดิ์อยู่
เดี๋ยวผมไปดูถ้างั้น
อ๋อไปปลูกหน้าบ้านเล่นๆว่างๆใช่ไหมลองดู
<laughs>
นะเป็นธรรมชาติของนักเก็บสวนชื่อดังมีตังอะไรเงี้ยไปเปย์เด็กก็จะเอาเดี๋ยวนี้เปย์เด็กไม่ได้นะฮะมันก็ต้องอยู่บ้านอย่างเงี้ยก็ต้องเอา
ไม่ช่วงนี้
ตังมาซื้อต้นไม้แทน
ช่วงนี้รัชดาปิดคุณก็รู้เนี่ยไปได้ไงล่ะ
คนเนี้ยเขาเชี่ยวชาญแหละเห็นไหมผมยังไม่รู้รัชดามีอะไรพี่
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ก็ผมก็ทำตามที่คุณเคยบอกคุณให้เบอร์คุณให้ร้านมานั่นแหละ
อ๋อไม่ใช่ผมให้พี่ไปกินอาหารจีน
ไม่รู้แหละคุณก็คิดดีๆอะตอนนั้นคุณก็เป็นคนจูงมือผมไปเองแหละ
เอาที่วันนี้มาดูอะไรครับพี่ศักดิ์
ก็ไม่มีเป้าหมายครับกะว่าอันไหนที่ลงสวนได้ก็
คือตังค์มันเหลือๆใช่ไหม ตังค์มันเหลือๆก็เลยอยากจะมาช็อปต้นไม้ไปลงเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยพี่โล
ไม่ ผม ผมว่าเราใช้คำนี้บ่อยเดี๋ยวเพื่อนๆในเฟซเขาหมั่นไส้นะเว้ยเขา <laughs> เขาหมั่นไส้เลยแหละเดี๋ยวอะ
เมื่อกี้เห็นพี่ศักดิ์เล็งๆอะไรนะ Philodendron albo อะไรเงี้ยคือแบบใบไม่กี่บาทอะไรเงี้ยก็กะว่าจะซื้อไปวางเล่นๆที่บ้าน จะมาให้ดูเป็นสวน tropical หน่อยอะไรเงี้ย
เขาท่าครับเลอยู่ครับเลแต่ว่าจะมีปัญญาซื้อไหมนะ
<laughs>
แต่ร้านนี้ไม้ก็ดีครับเยอะด้วย
อ๋อใช่
มา คือมาร้านเนี้ยครับกำเงินมาเลยครับ
กำเงินกำตังมาเลยนะฮะ
ครับ
10 บาท5 บาทไม่เอานะกำยังไงไม่เอาแต่
เอามาเลยครับเป็นร้านเลยครับร้านนี้
แนะนำอันนี้เรามาอยู่ที่ร้านกิมกวนฮงอันนี้เรามาอยู่ที่กิมการ์เด้นโฮลดิ้งนะครับ มาช็อปกันได้นะที่นี่นะช่วงนี้ใครว่างๆก็แวะมาดูต้นไม้อย่างน้อยก็เขาเรียกอะไรนะสร้างความบันเทิงรื่นเริงใจในช่วงโควิดตั้งผ่อนคลายอย่างน้อยมีต้นไม้เป็นเพื่อน
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
ถ้าคุณละมาร้านนี้ขากลับคุณจะน่าเครียดกลับไปครับ เสียตังค์เสียตังค์แน่นอน
ทำไมครับ โดนแน่นอน
โดนแน่นอน
โดนแน่นอนวันนี้เสียไปเท่าไหร่แล้วพี่
อย่าให้พูดเลยครับ
<laughs> โอเคครับก็มากันได้เดี๋ยวยังไงในรายการสวนสนุกจะมาทำ รายการคลิปต้นไม้ที่กิมกวนฮงอีกรอบหนึ่งอันนี้เราจะมาเจาะลึกเลยอะไรเป็นยังไงยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็ ถามราคาเลยดีกว่าเผื่อใครสนใจก็มานะครับแล้วก็ถ้ามาเนี่ย อ้างชื่อพี่ศักดิ์ได้บอกว่าเนี่ยเป็นรู้จักพี่ศักดิ์ นะครับเดี๋ยวร้านเขาให้ราคาพิเศษ
ครับ
ธรรมดาเนี่ยต้น300,000พอบอกพี่ศักดิ์ปุ๊บเขาให้450,000เลย
450,000ครับ
ดีจริงๆครับดีครับดีอ้างชื่อผมได้ครับ
เยี่ยม <laughs>
ก็จะได้ราคาแพงขึ้นนะ
ถูก <laughs> โอเคเราปล่อยพี่ศักดิ์ให้ไปดูต้นไม้ดีกว่าเดี๋ยวแกไม่ดูพอดีมัวแต่คุยกันอยู่นี่นะฮะขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
เชิญครับเชิญครับ
เดี๋ยวว่ามาเจอกันรายการสวนสนุกนะครับว่าคลิปเต็มๆรายการสวนสนุกที่กิมกวนฮงเป็นยังไงไว้เจอกันครับ